สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Professional Never นะฮะอยู่ของติวคุงนะครับหรือติวเตอร์นั่นเองนะครับ และเกมที่ผมจะมา cast ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นก็คือเกม Gunz ทู นะครับ อ่าเกมนี้ก็เกมแนวออก เอฟ พี เอส Action หน่อยนะครับอืมก็เป็นเกมแนวอิสระปีนป่ายอะไรก็ได้นะครับ แบบ ใช้อาวุธ ต่อสู้ไม่ก็มีมีดมีเอ่อมีปืนปืนพกปืน ปืนปืนปืนหนักอ่ะเรียกว่าปืนหนักแล้วกันนะครับ ปืนหนักปืนเบาอะไรประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็ เป็นเกมฟรีบน Steam นะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Steam เลยนะครับ เป็นเกมฟรี นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดลิงก์ก็ได้เลยนะครับ เอ่อแล้วผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบของเกมทั้งหมดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ยังยังยังไม่เล่นนะฮะ น่าจะเล่น แค่ นิดเดียวแล้วแล้วกันนะครับ จะเล่นให้ดูนะครับ แต่ เราจะมาอธิบาย ผมจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ ระบบของเกมนะครับว่า shop มีอะไรมั่งอะไรตัวละครมีอะไรมั่งล็อบบี้มีอะไรมั่งอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า ก่อนอื่นเลยเราเรามาดูตรงเรามาดูตรงตัวละครกันมากเลยครับ นี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดนะมีอยู่สี่ตัวนะครับ เกมนี้รู้สึกว่าเกมนี้มันจะเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ อืม เออ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อ่านอันนี้ ตัวแรกเลยก็คือตัวชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่า เออ เอล ผมจะอ่านว่า เอลเวนเออ เอลเวน อะไรประมาณเนี้ย เอเวน อืม มาเอเวน มาเอเวนนั่นเอง แล้วก็ตัวที่สองก็ลีน่า ตัวที่สามก็ เอลนาแล้วตัวแล้วตัวที่สี่ก็คือแม็กซ์ เดี๋ยวมาดูตัวละครกันบ้างครับ อ่า ตัว เอเวนผมก็เล่นจนถึงเวลหกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ดาบ ดาบแล้วก็ปืนแล้วก็ snipe ปืนหนักแล้วก็ปืน snipe นะครับ ส่วนตัวที่สองตัวผมนั่นก็คือ ตัวที่ผมเล่นอยู่ก็คือลีน่า ก็จะใช้พวก มีดคู่นี่นี่อย่างที่ผมนี่นะนี่คือมีดคู่ แล้วก็ปืนหนักแล้วก็ปืนพกนั่นเองนะครับ ยังไงเรามาดูกันดีกว่า อืม เรามาดูนี่คือปืนพกนะครับ นี่คือปืนหนัก นี่ ส่วนตัวที่สามเอลน่า ก็ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ มันให้ซื้อด้วยนะ ตัวนี้ก็
Lock and load.
ดูตามภาพเลยนะก็ ใช้พวกปืนหนักทั้งหมดเลยนะครับ แบบ อาวุธประชิดแทบจะไม่มี มีแต่มีค้อนนะครับโจมตีช้า แต่ก็ดีนะครับ ตีแรงดี ใช้ระเบิด ปืนระเบิด ปืนกลนะครับ ส่วนแม็กก็ ก็ใช้พวกปืนหนักทั้งหมดนะครับอาวุธประชิดก็ไม่ไม่มีเลยครับมีมีแค่มีแค่หมัดกับโล่ไว้ป้องกันเฉยๆนะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ ก็ ส่วนอาวุธหนักก็จะมีปืนหนัก ปืนปืนหนักเลยแบบหนักๆเลยเช่นเช่น Gatling แล้วก็ปืนไฟ อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันสองตัวนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมเล่นสองตัวก็คือ ดีน่ากับ กับเอลเอเวนเออนะครับ ดีน่าผมเวลสิบเก้าแล้วครับเลเวลก็ตันประมาณ เลเวลตอนนี้ตันเวลยี่สิบนั่นเองครับ ผมสิบเก้าละไม่ได้เล่นนานก็ อยู่ที่สิบเก้าตรงซ้ายมือก็คือ skill skill and gear หลายคนคงรู้จักว่า skill คืออะไรนะครับ แล้วเกียร์บางคนอาจไม่รู้สำหรับเกมนี้เกียร์นั่นก็คือ อุปกรณ์เสริมนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังนะครับ อืมเรามาอธิบาย skill กันก่อน skill มันไม่ใช่อัพแบบพวกเกม อาร์ พี จี พวกแนว อาร์ พี จี อะไรประมาณนั้นนะครับ skill มันจะอัพแบบปลดล็อกแล้วมันจะอัพให้นะครับ แบบ อัพให้เลยนะครับ ตามเลเวลครับว่าว่าเวล เวลไหนจะใช้ skill อันไหนได้บ้างนะครับ อืมก็ดูตามภาพเลยนะครับ เอเวนก็ ผมเวลหกอยู่เลยเวลเวลแปดก็น่าจะเป็น Shadow แบบหายตัวเกาะหายตัวเวลสิบก็น่าจะเป็นพุ่ง นะครับ อืม Lightning Blade อืมอะไรประมาณนี้ นะครับ เรามาดูเกียร์กันเลยดีกว่านะครับ ที่ผมจะอธิบายให้ฟังนั่นก็คือเกียร์ นั่นก็คือ นี่คือของทั้งหมดของผม เกียร์ก็คืออุปกรณ์เสริมที่ช่วย จะช่วยเสริม พวกพลังการโจมตี damage อะไร critical อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นเกียร์หาซื้อได้ที่ shop ร้านค้านะครับ ต้องปลดล็อกตามเว็บก่อนครับว่ามันจะแล้วมันจะเป็นแบบ ให้ใส่ได้นะครับ ก็ สีแดงก็เป็น สีแดงก็จะเป็น เป็นเลือดนะครับ สีฟ้าก็จะเป็น เออเป็นเกราะนะครับ แล้วสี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 เหลืองผมผมผมไม่รู้นะครับมันน่าจะเป็น อะไรสักอย่าง สีเหลือง critical นั่นเองนะสีเหลืองคือ critical นะครับ อ่านตรงด้านล่าง <laughs> แล้วก็สีสีส้มน่าจะเป็นอะไรวะ แรงไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้ ผมก็ ใส่ไป แล้วสามารถไปอัปเกรดเกียร์ได้ที่ตรงนี้นะครับก็เอาเกียร์ไปอัปเกรด อัพยากมาก <laughs> ใช้ใช้เงินอัพ นี่ก็ บวกสี่ของผมบวกสี่กว่าจะได้มันโคตรยาก อันนี้ก็บวกสามอันนี้บวกสี่อันนี้บวก บวกสามอันนี้ก็บวกสองตังค์ไม่มีแล้วตังค์มีอยู่สองพันแปดแล้วก็อันนี้ก็ บวกสี่ ผมจะเล่นเลื่อนมากกว่านะครับ ก็รออัพ เวลยี่สิบก็จะปลดล็อกได้อีกขั้นหนึ่งก็ใส่เลือดไปเลย นะครับ เราจะมาดู shop มั่งดีกว่านะครับ ว่า shop มีอะไรบ้าง shop ของน้อยครับ ก็ทุกๆอย่างหมื่นห้าโกนอกนั้นเติม แค่นี้ก็เป็นปืนนะใครสลับไม่มีก็เก็บตังค์ซื้อได้ แต่ปืนส่วนมากก็ปืนกากากระหลัวกระหลัวอ่ะไม่กระหลัวสำหรับบางคน อันนี้ก็เป็นชุดป้องกันไว้นะครับ อืม ชุดป้องกันเท่ากันหมดครับ เพราะว่าราคามันเท่ากัน แล้วแต่สไตล์ว่าชอบอันไหน อันนี้ก็เป็นของพวกแฟชั่น น่าจะบวก ไม่บวก เสียตังค์ซื้อเปล่าๆ ใช้เป็น เอ่อ ดอลลาร์ จะเป็นเงินดอลลาร์ของ Steam แล้วก็เป็น อี พี คูณสอง สี่เหรียญ แบบยังไงอะแบบไว้คูณสองไว้พวกเก็บเวลหนึ่งวันเอง มันไม่คุ้มอ่ะ อืม ส่วนนี้ก็คือ อันนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญเนี่ย ใครจะเติมซื้อก็คุ้มอยู่ แต่ไม่ไม่เอามันมีแจกสำหรับปลดล็อก Equipment Equipment บน Steam หรือไม่ก็รอตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้เขาก็สามารถแลกเป็นเศษเถ้าเศษผง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ Game Store อืม อันนี้ก็เป็นคริสตัลอืมคริสตัลก็คริสตัลคืออะไรทำอะไรได้ นั่นก็คือแบบว่า เอ่อ ถ้าคริสตัลครบสิบอันสามารถกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้แล้วไปแลกแลกเป็นไอ้นี่ได้ นี่นี่ได้คริสตัล perfect pearl อ่านยาก ส่วนอันนี้ก็ Game Store ก็สามารถครบเก็บครบสิบอันเหมือนกัน สามารถแลกเป็นนี่ได้นะครับ อืม เพชรไอ้เหลืองๆเนี่ย เนี่ยเนี่ย อันนี้ได้นะมีเก้าอันแรกเป็นไอ้ตัวนี้นะแลกเป็นนี่นะ นี่เนี่ย อันนี้แลกเป็นนี่นะ แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวไอ้นี่มันคืออะไรไอ้สองตัวนี้คืออะไร เนี่ยสองตัวเนี้ยคืออะไร แล้วนี่คืออะไร อ่า ก็คือเราต้องเข้าไปที่ Tesla Shop นะข้างบนเนี่ย มันก็คือพวกที่จะสุ่มของแร <laughs> มันไม่มันไม่แรหรอก มันแบบว่าของที่แบบตีแรงๆอ่ะ อย่างมีดที่ผมใส่อยู่มันก็คือมีดที่สุ่มมาจากนี่แหละ เรียกว่าตู้ไข่แล้วกัน อันนี้ก็ถ้าจะเอานี้ก็ได้มันก็ต้องเก็บให้ครบเจ็ดอันถึงจะสตาร์ทสุ่มได้หนึ่งครั้งเจ็ดอันต่อหนึ่งครั้งนะครับ เราจะสุ่มว่าจะได้ไหน มันไม่ใช่ว่าจะได้แบบถาวรครับมันจะได้แบบเป็นเป็นวันนะครับ เนี่ย มีกับผมก็หนึ่งวันสิบห้าชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงหมดหมดละ ส่วนนี้ก็คือพรีเมียม ก็คือไอ้ลูกไอ้ลูกเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ย เอาไปสุ่มแบบพรีเมียมได้ พรีเมียมก็จะดีกว่า แต่โอกาสสุ่มมันยาก ผมเคยสุ่มนะ มัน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 ไม่ได้อะ ยังไงแบบแต่ชุดสวยดีเนี่ย นี่ก็ สุดยอดเจ๋งดีเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแบบเป็นวันทั้งหมดครับถาวรก็มีครับผมเคยได้ถาวรปืนถาวรมานี่นี่ ปืนถาวรซ่อมได้ นอกนั้นแม่งวันหมดนะครับได้มาอันเดียว <laughs> นะครับโอ้ย อืม ก็จะและจะแบ่งไปตามนะครับว่า อันไหน จะเป็นอันไหนมันใช้ได้ไม่หมดอ่ะแบบบางอันก็ใช้ร่วมกับตัวละครได้บางอันก็เป็นของแต่ละสายของมัน นั่นเองนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ละมั้งส่วนไอ้พวกที่จำเป็นจำเป็น ส่วน Achievement นะครับ Achievement ก็จะปลดล็อก ถ้าเล่น Steam ก็น่าจะรู้มันจะปลดล็อก ตามที่แบบว่า Achievement ต้องงานมัน แบบว่ามันเหมือน quest อะแบบ ยังไงแบบถ้าเราทำสำเร็จแล้วมันจะแลกเป็นเงินเป็นอะไรก็ได้อะ แลกของที่มันเป็นของรางวัล แบบสำหรับแลกอีเวนต์ก็คือกิจกรรมอะผมไม่รู้ครับอีเวนต์ กิจกรรม อ่ะ อีเวนต์เป็นกิจกรรมนะครับ อืม เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าอย่างไร เรามาดูกันดีกว่าเพื่อนระบบเพื่อนข้างล่างนะครับ Friend List นั่นคือรายชื่อเพื่อน นั่นเองนะครับสามารถชวนเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ อันนี้ก็รายชื่อเพื่อนผมทั้งหมด ปาร์ตี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับทีมทีมทีม line up นั่นก็คือ Q Q up ทีม Q ขึ้นขึ้น Q ทีมทุยไม่ใช่ เราเราอย่าไปแปลอย่างนั้นมันแปลว่า อย่างไงเดียแบบ ช่องช่องปาร์ตี้เรียกเรียกไงเป็นช่องปาร์ตี้ อืมตัวนี้ก็คือ player are searching for นั่นก็คือว่ามีหนึ่งร้อยมีผู้เล่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนที่กำลังจะ search หาห้องเล่นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ clan clan information อืมนั่นคือ clan information ก็คือ เหมือนกิลอะครับ เนี่ย clan ผมก็ Kagamine อืม ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็ add มาได้นะครับ มานามิเล่นนะฮะอ่า ส่วนตรงนี้ก็คือแจ้งเตือนครับวิว แบบมันจะแจ้งเตือนแบบว่าอย่างไงเดียแบบ เพื่อนคนนี้ชวนเข้าอะไรประมาณนี้มันก็จะแจ้งเตือนอยู่ในนี้แล้วกันหมดหมดอยู่นี่เลยนะครับ อืม อ่าเรามาดูกันดีกว่าระบบเกมห้องล็อบบี้นะครับก็คือ อันนี้ก็คือ normal game นะครับมันมันจะบอกว่า มันจะบอกอยู่นะครับว่า อีกกี่ห้านาทีจะอัปอัปเดตห้องอะไรประมาณนี้ เกมก็ส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนกับ อวตารสตาร์ถ้าใครเคยเล่นก็ คล้ายๆกันนะครับก็จะมีทีม deathmatch อะไรประมาณนี้เป็นโหมด โหมด Gladiator เนี่ยเป็นโหมดนะครับก็อันนี้ก็เป็นโหมด deathmatch แบบ น่าจะรู้ว่าแบบแมตช์ตาย <laughs> ทุย ทุย ไม่ใช่แบบ แบบว่ายังไงอะ อธิบายไม่ถูกนะแบบเราต้องฆ่ากันเองอะไรประมาณนี้ นะครับ ไม่ใช่ว่าเกมนี้ก็จะมีหลายโหมดนะครับ มีสามหมวดหมู่ใหญ่ๆ นั่นคือ normal game แล้วก็ rank game แล้วก็ campaign normal game ก็สามารถเล่นได้ทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัยทุย เออ <laughs> เล่นได้ทุกทุกทุกเวล ตั้งแต่มือใหม่ยันมืออาชีพอะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วน rank game ก็คือสำหรับพวกมืออาชีพจริงๆนะครับ ก็ ไม่ใช่มืออาชีพสิแบบ เวลยี่สิบ สามารถเล่นได้เฉพาะเวลยี่สิบผมเริ่มสิบเก้าแล้วอีกนิดเดียวก็เล่นได้ละ ถ้าเล่น rank game ปุ๊บเราจะมีแบบมียศด้วยเหมือนอากิโตะเซนินอย่างคนนี้นะครับ อืมนะครับ ก็ได้ยศ <laughs> ถ้วยรางวัล ชิงเงินแล้วก็สองขีดมานะครับ ส่วนแคมเปญก็จะเป็นแบบเป็นด่านนะครับด่านตามเลเวลเลเวลของด่านจะเป็นแบบตัวรีด่านแบบ ฆ่าบอทอะ <laughs> แบบสนุกสนานฆ่าบอทอะไรประมาณนี้แต่ว่า มันจะนานหน่อย อี พี ก็ได้น้อย ส่วนมากคนเขาจะเล่นทีม Deathmatch กันนะครับ แล้วก็ แล้วก็พวก Gladiator ก็คือดาบประชันดาบอะไรประมาณนี้นะ มีดมีดเออ <laughs> อืม ทุกอย่างก็อธิบายหมดหมดแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ข้างล่างคือว่าส่วนข้างล่างคือสัญชาติ เราอยู่ประเทศไทยก็เลือกไทย ถ้าเราอยากคุยกับใครก็ ไปประเทศนั้นจบ มันก็มีอยู่กี่ประเทศเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดละ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ประเทศนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องแชทของไทยครับ คนไทยก็เล่นเยอะเหมือนกันพอสมควร เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่คนไทยช่องแชทไทย พิมพ์ไทยได้ด้วยนะ แต่ผมพิมพ์ไม่ได้เป็นหาเหวอะไรไม่รู้ ผมพิมพ์ไทยไม่ได้ โอ้ย แรงแรงผมยังเล่นไม่ได้นะแคมเปญเดี๋ยวจะเล่นให้ดูคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้จะมาเล่น normal game นะครับ ง่ายๆเลยก็ มันจะแบบสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ย แบบกดสุ่มหาห้องอะไรประมาณเนี้ย กดยกเลิกได้นะครับ แต่ ยังไงให้มันเร็วๆก็กด start all match ทั้งหมด เลยครับ มันก็จะค้นหาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีผู้ช่วยที่จะมาเล่นกับเราก็นั่นคือคุณอากิโตะซินนินนั่นเองนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปชวนมาก่อน อ่า เราก็มาอยู่กับคุณอากิโตะซินนินเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เขาอยู่หรือเปล่า ไม่รู้
อืม
น่ะ มาละ
โอ้โห
คุณอากิโตะซินนินหรือว่าภูมินั่นเองนะครับ เพื่อนผมเองแหละ
ครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหน อืมนี่ก็ค้นหาห้องครับ แล้วแต่ว่า
อืมแล้วมันก็เงียบไป
ห้องไหน มัน
อืม
<laughs> ห้องไหนว่ามันเล่นอยู่ เล่นอยู่ก็เข้าไม่ได้
แต่มันก็หาเจอเอง
อืม เราค้นหาจนแบบว่า ครบแปดคนอะ ทีมละสี่ สมมติแปดคนอะค้นหาเราได้เลยเนี่ย
นั่นไงเจอแล้วโอ้โห
คนแปดคนค้นหาพร้อมกันมันก็จะได้ประมาณนี้
นั่นจุดเลือกจุด
อันนี้ก็คือ vote for your favorite map vote for your favorite map เออนะ
เวเวอริต
map map นั่นคือ
เลือกโหมด เลือกด่านที่เราชื่นชอบนะจ๊ะ
โหวต ใช่โหวตโหวตด่านที่เราชอบ ผมชอบด่านนี้ อ่า เราเล่นด่านนี้กันเลย
ฉันรู้ว่านายชอบแมนชั่น
เดี๋ยวเราจะไป เล่นกันเลยนะครับ อ่า เรามาแล้วครับ นี่ก็คือหน้าต่าง นะครับ เราอยู่ทีม จี เอส เอฟ กับทีม N
เอ็น เอ ยู
เอ็น เอ ยู เออ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเลือก host นะครับว่าเน็ตใครดีก็จะเอา host นั้นหรือเปล่า เราไม่รู้ว่า
หรือเปล่านั่นแหละคือปัญหา
มันจะสุ่มมั่วๆครับ ถ้าเน็ตดีก็ดีไป ถ้าเน็ตไม่ดีก็ lag ไป
เอานานไงเตรียมตัวแหลก
ได้ไงครับ เรามาดูกด tab
ไม่แหลกว่าสิบหก
กด tab ดูดู ping นะครับ ping สิบหกไม่ lag ครับ
เชิญ
เราเดินก็เดินธรรมดาครับ W A S D นะครับ ส่วนข้างๆก็คือ
แต่มันจะมีใต้กำแพงด้วยนะฮะ
skill นะครับ แล้วหลอดข้างล่าง ไม่อธิบายไม่ทัน คุณมาช่วยหน่อย
นะทำไมอ่ะไม่
ไม่ได้อธิบาย ตายแน่ กูตายเลยไอ้สัตว์
อย่าตอนนี้ก็โดนลุม
ไปนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะทีมนี้มันมีแต่ตัวผู้หญิงเหรอ
ไม่ได้อธิบาย ไม่ได้อธิบายแม่งไอ้ห่าหอกแม่งมาบุกฐานได้เมื่อไหร่
ทีมนี้มันมีแต่ตัวระเบิดไอเตอร์เอาไงวะโอ้โห
ไม่ไม่ไม่
เอา
มันใช้ skill ได้นะครับข้างล่างก็คือ
เอาหายไปไหนอะ
skill แล้วกันเอาไปนว่าข้างล่างคือคือ skill นั่นเอง มันหายตัวมันหายตัว ตายหมดเลยเฮ้ยทำไมมันเก่งอ่ะ host ด้วย host เอาใหม่ใหม่ไม่ไม่ได้เล่นนาน
ก็โหดอะ
basic พื้นฐานก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับ
ก็มันเป็นโหดอะ
Headshot
โอ้โอ้อย่าอย่าอย่า
<laughs> เราจะแบบมาเล่นกันเอาจริงเอาจังแล้วนะครับเฮ้ย
แล้วตอนนี้ใครทีมใครได้เยอะโอ้โห ดูมันดิมันได้ตั้งเก้าสิบแล้วอะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้โห
ไปหนึ่งมัวแต่อธิบายสิถึงไม่รู้ ถึงโดนฆ่าไปหนึ่ง โอ้โหโอ้ ผมแพ้ผู้หญิงนะ อ้าตาย <laughs> เจอหลอก เราฆ่าอีผู้หญิงนี่ก่อน เฮ้ยเราไม่ได้ดูหลัง
ทำไมมันต้องมีแต่ตัวผู้หญิงระเบิดเต็มเลยวะ โอ้โห
อ่ามาแล้ว
ถ้ามันจะเล่นกันแบบนี้นะ
สามารถปีนไต่กำแพงอะไรได้ตามใจชอบแล้วถ้าเล่นก็จะรู้นะครับ อืมเราแพ้แน่นอน แบบนี้เราแพ้ไปก่อนไม่ได้เล่นนานแบบวอร์มวอร์มฝีมือกันไปก่อน ผมว่าเป็นคนเล่นเกมกากๆหน่อยนะครับ กากไปก็อย่าว่ากัน
อ้าวนึกว่านึกว่าใครผ่านหน้าโอ้โห
บุกฐานแม่งเลย
ทำไมจะมาดักหรือไง
มันคงไม่ตายง่ายอ่ะผู้หญิงด้วยอ่ะ มันมีระเบิดอ่ะมันเป็นมันเล่นเอล
ไอ้มนุษย์
เอลหน้า
ไอ้ผู้หญิงมนุษย์ระเบิดอะ
มันเล่นเอลหน้าไม่
ลีน่าไม่ใช่เหรอ
เอลหน้าไม่ใช่เหรอ
ใครวะ เอลี
ไอตัวผู้หญิงระเบิดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุ้น
ไม่รู้
เอ็กซ์มิด
นะ
เฮ้ยกี่คนเนี่ยทำไมมันหายไปหมดอ่ะมันหายหัวไปไหนหมดอ่ะ
เราก็รู้ มันหลบตามพื้นในนี่มั้ง
มันอยู่ไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยนั่นไง
ใช่ปะ ไม่รู้ ไม่รู้แต่ตอนนี้ขอหลบซ่อนตามใต้ดิน
เอ้ยโอ้โห ดัก อื้อหือ <laughs> โดนโดนเวลสิบห้าโอ้โหผมผมกากมากเลยอะโดนเวลสิบห้าฆ่าตายแม่ง
เมกาคุชิดันหมายเลขสองเซโตซัสอ้าวไม่ใช่
มันไม่ใช่เกม เอฟ พีเอสธรรมดา
เอ้ย
มันยิงซ้ำกันด้วยอะ
อ๋อมันอยู่ด้านบนนี่เองโอ้โห
แบบอย่างไงอะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็อากาศหน่อยครับอย่าว่ากัน
เฮ้ย มันอยู่ด้านบนไอเตอร์
รู้แล้วกำลังเกิดอยู่ได้บนพอดีเดี๋ยวขอเก็บด้วยมีดมันแล้วกัน
โอ้ยโอ้โห
Killing Machine
มัน ปืนมันแรง
Killing Machine
ชูริมาชี
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ double kill
เอ้ยแห้งนี่ว่ะ เอ้ยเอ้ย
double kill ใครยิง
เอ้ยอยู่หลัง
เห็นละ
ใครยิงออก มาขึ้นไปบน
double kill นางก็เห็นแล้ว
แรมเพจแล้วเว้ย
เฮ้ย ทำไมมันเป็นปืนธรรมดาแต่ทำไมมันแรงวะ
โอ้โหมันลุมนี่ว่ะ แม่งเต็มเลยอะคาร์ยี่ห้าตัวเอง
ให้ตายสิ
แพ้เลย ไอ้ตายตือชาร่าชาร่าหน่อยขอข้าหน่อยเถอะ หืมหมันไส้
ด้วยจักรกล
เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับโหมด การิเอเตอร์ โอ้ดาบฟังกันเองโหดโหดคนเดิมอีกแล้ว เจอคนเดิมอีกแล้วครับ
นี่เนี่ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนเมื่อกี้คุ้นๆมันเจออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
ด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วยครับด่านใหม่ เฮ้ยทำไมมัน
เออ มา
อือ
อ่าจำ นู่นนู่นไอ้นู่นกลัว
อือคาได้หนึ่งตัวแล้วเฮ้ย อือ
เอา
host หลุดครับ host หลุด
ถึงว่าทำไมมัน
host หลุด เป็น host
เยี่ยม
เยี่ยมเบยเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังไม่มี
เยี่ยมบิด
เอ้ยมันอยู่ไหนอะ
อ้าวเฮ้ย ลุมลุม
ระเบิดระเบิด
ลุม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 
ฆ่าไม่ได้เลย
เอาละ
รอบสองครับอันนี้ได้เป็นรอบครับมีอยู่ห้ารอบ ของทั้งหมด
อ๋อ
ฆ่าได้แล้วครับ เอ้ย
เอา นอนกลางถังเลย
สองสองครับ เหลือหนึ่งแล้วครับสองหนึ่งแล้วครับ <laughs> โอ้ยไม่ทันอะมีมันยาวกว่า
อ๋อไม่ใช่เมนมันยาวมันเป็นดาบแบบนี้ไงคิติคอเยอะ
เฮ้เฮ้
มันเหมือนดาบแดงแค่ลดไปหนึ่งอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ เออ
เฮ้
โอ้โหไอเนเนียน เอาใครบินมา
เออ exit
เออนานนะครับ
เราได้แต่แท็กเขาครับ
เอ้าเอ้ามีการระเบิด
<laughs> ระเบิดตาย <laughs> โอ้ระเบิดตาย ทีนี้ก็หนุกดีนะครับถ้าลองเล่นจะจะรู้เองครับดูผมแค้คงมันมันมันคงไม่หนุกอะ
เฮ้ยใครมา
แน่ตายแน่
เอาหายตัวอีกแล้วเหรอ โอ้โห
ตะลุมบอลตะลุมบอล
Double kill
ตะลุมบอลได้ห้าสิบคะแนนแล้วครับค่าสามแท็กสี่
Double kill
หลาสี่นั่นเอง อือ
Double kill
ตายซะ
อย่าอย่าอย่า ดาวโอ้โห
<laughs> ขอแล้วกัน ชนะครับแล้วผมได้ที่หนึ่ง
เยี่ยมได้ที่สอง
<laughs> เยี่ยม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  นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูแค่สองโหมดแล้วกันนะครับก็คือ Gladiator แล้วก็แล้วก็ Team Deathmatch
Death Match นะฮะ
อีกสองโหมด เดี๋ยวจะมาเล่นให้ใน
มันเล่นอีกสองโหมดอีกสองโหมดมันเล่นไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
part หน้า มันเล่นมันเล่นได้แต่ว่าคนส่วนมากไม่ค่อยเล่นเล่นกันนะฮะสองโหมด
มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้
สองโหมด ทำไมอะ
ลองหลายครั้งแล้ว
เชอ เออนั่นแหละเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นแบบสดๆกันเลย นะครับอืมจะเล่นจนเวลยี่สิบเลยอะ จะได้ดูจะเวลยี่สิบเลยครับ
อ่ามันก็เหลือแค่นิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่นิดเดียวอ่ะยังไม่ครึ่งครึ่งเลยอ่ะ
เอออ๋อ
เออนั่นแหละ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้ากันนะครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมมากัน
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ